สำหรับใครที่มีปัญหาถังซักผ้านะคะ น้ำมันเก็บไม่อยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอะไรที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ทางด้านหลังหรือเปล่านะคะ วิธีแรกก็คือถอดตัวด้านหลังนะคะ ถอดออกเหมือนปกติเลยค่ะ อันนี้เป็นกิ๊บดำนะคะ ที่หล่นลงไปนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้น้ำนะคะ มันเก็บน้ำไม่อยู่นะคะ อันนี้จอยก็ไม่รู้เหมือนกัน จอยก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็อาจจะทำความสะอาดสักนิดสักหน่อยนะคะ บริเวณนี้นะคะ เจอตัวการแล้วมันคือกิ๊บดำเว้ยแก เป็นผู้หญิงก็ต้องทำเป็นให้ทุกอย่างดิ โอเคค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จัดการหมุนกลับไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำความสะอาดแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดน็อตทุกตัวนะคะ ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ลุยค่ะ สู้ค่ะ ทำค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าช่างนะคะ ก็เป็นลูกช่างใหญ่ซะเองไปเลยสิ <laughs> ก็ทำไปดิ ลองดูนะว่าน้ำจะเก็บไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องมาเสี่ยงว่าเก็บน้ำอยู่ไม่อยู่ เฮ้ย เหมือนจะได้แล้วไหม เออ เก็บอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยว
เย้ เฮ้ย เก่งว่ะ เฮ้ย เย้ เก็บน้ำอยู่แล้ว
เก็บน้ำอยู่แล้ว